เลยต้องไปถ่ายตรงไหนบ้างไง
ตรงที่คนเยอะๆตรงที่แบบเออ มึงต้องอธิบายเขาด้วยสิวันนี้มาทำอะไรกัน
ต้องอธิบายด้วยเหรอ
อธิบายด้วยดิ
เขาก็รู้อยู่แล้วแหละ
ประกาศอีกครั้งนะครับใครจะทำบุญนะครับเพิ่มเติมนะครับมาที่หน้าพิธีเลยนะครับ มาที่หน้าพิธีเลยนะครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จิตอาสากำลังช่วยกันนับนะครับปีนี้เราจะได้เท่าไหร่
ได้ไหมดูดิ สวัสดีพี่เซอร์ สวัสดีสวัสดีครับพี่นี่ผมไลฟ์สดอยู่ เขาได้รู้ว่าเรามา โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่พ่อ ไลฟ์สดอยู่ครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงมั่งพี่ โอ้
ทำไมเหงื่อชุ่มเลย
ร้อนพี่ เมื่อกี้ผมเข้าไปทันท่าออกมาไม่ได้ผมเลยมุดออกมา หลายรอบจัด
เห็นพี่อยู่
ครับพี่เอาเลยไลฟ์สดอยู่ เดินทางปลอดภัยพี่วันนี้ กลับไม่ไกล ผมกลับคืนนี้เลยครับ มาถึงเมื่อคืน ไปเจอกันพี่ ครับครับ คนนี้โสดอยู่ ไลฟ์สดไลฟ์สดเออ เพื่อหาเมียไง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุ ครับในลำดับต่อจากนี้ขอน้อมเรียนเชิญคุณพระคิงนิธิธนภัทรได้ขอน้อมจุดเทียน ที่ขันปากน้ำพระพุทธมนต์ขอน้อมเรียนเชิญครับ วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาสายาปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพปัญญาวินาสายาปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลคาวินาสายาปริตังพุทธมังคลัง
เออต้องอะไรอย่างนี้ต้องนั้น present ให้เขาหน่อย โอเค
มึงนึกว่ายูทูบเบอร์กูหายไปไหน
ใครยูทูบเบอร์ ผมก็เดินล่องไปเรื่อยเลย
หาอยู่ว่าจะถ่ายรูปไป
มึง
เออจะถ่ายรูปไหม
เออถ่ายรูปนี่แหละ
ถ่ายเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เดี๋ยวรอตามเนี่ย
เราฝากกล้องให้คนอื่นไลฟ์ให้ไลฟ์สดไหมหรือไง
อีคันช่อง
เพื่อนๆที่ ถึงมุมที่เสาคอนกรีตนะช่วยจับผ้าหน่อย แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงเลยเพื่อให้ผ้าพยุงอยู่กับเสาได้ ก็เข็มกัดมาแล้ว แบบหนาอันบนเล่าเลยเข็มกัด จับตรงกลางเลยใช้เฉพาะตรงกลางครับเพื่อตกไม่ให้ตกท้องช้าง เข็มกัดมาแล้วครับช่วยแจกแจกเพื่อนที่อยู่ตรงกลางหน่อยสี่มุมครับ เพื่อไม่ให้ตกท้องช้างนะส่วนมุมนั่นนะให้ดึงให้ตึงนะครับ อ่าขอบคุณมากเพื่อนๆช่วยจับที่มุมเสาคอนกรีตนะครับ
ทำ ทำอะไรพี่
อ่าจับให้ตึงๆเลยครับตึงๆเพื่อให้ผ้าพยุงอยู่ให้ตัว
อ้าว
เฮ้ยเออคนนั้นไม่ให้บัตรผม
พยุงได้ มากครับ เยี่ยมยอดครับ
อ๋อมีพี่
เข้าได้เลยห้าผืนโล่งแล้วครับโล่งแล้ว
เดี๋ยวฝากนะพี่
เข็มขัดประหยัดหน่อยจ้าหมดแล้วนะจ้า
รีบรีบเซ็นนะพี่เบน เดี๋ยวมาอีกเยอะเดี๋ยวมาอีกเริ่มแน่
เข็มขัดใช้เฉพาะช่วงตรงกลางนะเพื่อไม่
อ้าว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 
เอาพี่พี่ เอาผมได้
สารวัตรอ่ะ
เอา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 
เจอแล้วครับพี่เบนครับ
ขอบคุณครับ
เอาตามอันนี้หล่นอันนี้หล่น เอาเป็นไงตาม ฮะ ตาม
ไปไหน
ถ่ายรูปเลยไหม
นี่กี่นาทีแล้ววะเนี่ยเดี๋ยว เราต้องเราต้องกดอย่างนี้กี่นาทีอะ
ก็ก็ก็แล้วแต่เราชอบอ่ะแล้วแต่เราแบบ
แล้วมันกดปิดตรงไหนวะ
มุมเสาช่วยจับผ้าหน่อยครับช่วยจับผ้าเข็มขัดใช้เฉพาะช่วงกลางนะครับ
โอเคโอเค
ใช้เฉพาะช่วงกลาง
เนี่ยทางกำลังโล่ง
โชคดีมีชัยครับโชคชัยมีวัวครับ